ไขกุญแจเราทุกคน สิ่งที่ท่านพูดถึงที่เราเน้นตอนบ่ายคือรู้สึกตัวซื่อๆเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้ในเจ็ดวันนี่นะถ้าเราเจ็ดวันสิบวันเนี่ยถ้าเราสามารถเข้าใจคำคำนี้ได้ อันนั้นถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วถึงแม้ว่าจะ ยังไม่ทั้งหมดนะแต่ว่ารู้จักมันนะ รู้ไหมว่าคำนี้มาจากไหน รู้ ซื่อๆหรือสักแต่ว่ารู้เนี่ย เป็นเรื่องราวที่ คนจำกันไม่ลืมว่าคนที่บรรลุธรรมไวที่สุดไม่ถึง ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะพระพุทธเจ้าเทศไม่ถึงชั่วโมง บรรลุธรรม เรื่องมีอยู่ว่า ท่านพายะทารุกิริยะเนี่ยลง ลงเรือไปค้า กับพวกลูกน้อง ก็เป็น ค้าในต่างประเทศไปทางเรือ ปรากฏว่าเรือเนี่ยพอไปถึงกลางทะเลมันเกิดพายุใหญ่ นะเกิดพายุใหญ่ก็ปรากฏว่าเรือก็ล่ม ลูกน้องลูกหาบทั้งหมดที่ไปในเรือก็ตายหมด แต่ปรากฏว่าท่านพาหิยะทารุกิยะถูกคลื่นซัด อยู่หลายวันซัดขึ้นฝั่ง ปรากฏผ้าเสื้อเนี่ยไม่เหลือเลยนะเสื้อเนี่ยเหลือแต่ตัวร่อนจ้อน แต่สมัยนั้นน่ะลัทธิเกี่ยวกับว่าที่คำพรที่ว่านุ่งลมห่มฟ้าเนี่ยกำลังฮิตกำลังดัง เพราะนั้นคนทั้งหลายเห็นใครที่ไม่นุ่งผ้านุ่งเสื้อเนี่ย ถือว่าเป็นพระอรหันต์นะจนถึงทางทุกวันนี้ยังมีอยู่ใช่ไหม ที่ของที่คำพร ทีนี้ปรากฏว่าพยะทารุยะถูก น้ำซัดขึ้นฝั่งก็เหลือแต่ตัวร่อนจ้อนคนทั้งหลายเมื่อเห็นเข้าไป ก็อุปโลกเป็นพระอรหันต์เลยว่าแก้ผ้าแก้ผ่อนได้ โดยที่ไม่รู้จักเขินอายแต่ความจริงมันด้วยเหตุจำเป็น ก็เลยตกกระไดพลอยโจรไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาว่าเป็นพระอรหันต์ก็อรหันต์ด้วยนะ ก็คนก็มาเคารพบูชาลาภสักการะก็เกิดขึ้นแต่ในใจลึกๆอ่ะสำนึกลึกของพระยะเนี่ย ว่าตัวเองไม่ใช่พระอรหันต์แต่ว่าถูกอุปโลกขึ้น ก็อยากจะรู้ว่าความเป็นอรหันต์เป็นยังไงคนถึงจะให้ความสำคัญขนาดนี้ คิดอยู่ในใจนะ วันหนึ่งได้จังหวะโอกาส ได้ข่าวว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ พระเชตวันก็เลยหนีออกจากสำนักทางสำนักนี้เจริญเติบโตมาเยอะนะหนีจากสำนักต้องการไป หาคำตอบว่าความเป็นพระอรหันต์นี่คืออะไร นะ ระยะทางจาก ที่สำนักที่ว่าอยู่ใกล้ทะเลเนี่ยจะไปถึงพระเชตวันเนี่ยหลาย หลายร้อยกิโล เดินไปทั้งวันทั้งคืนกลัวจะไม่ถึง จนไปถึงที่นั่นถึงตอนเช้า ที่พระเชตวันพระพุทธเจ้าออกบิณฑบาตอยู่ แล้วก็เข้าไปถามปัญหาถึงว่าความเป็นพระอรหันต์คืออะไร พระพุทธเจ้าบอกว่าตอนนี้เรากำลังบิณฑบาต รอก่อน เอาไปสักพักก็ไปขอร้องอีกจนครั้งที่สาม พระพุทธเจ้าก็มาลังเลงดูว่าคนคนนี้ทำไมขอร้องถึงสามครั้ง ก็ปรากฏเห็นชะตากรรมว่าจะมีอายุได้ไม่นาน เพราะนั้นต้องรีบโปรด ก็เลยตอบพาหิยะทารุจิริยะว่าดูก่อนพาหิยะ เมื่อเธอเห็น ก็ให้เห็นซื่อๆสักแต่ว่าเห็น เมื่อได้ได้ยินอะไรก็ได้ยินซื่อๆสักแต่ว่าได้ยิน เมื่อรู้อะไรก็ให้รู้ซื่อๆสักแต่ว่ารู้ ไม่มีข้างหน้าไม่มีข้างหลังไม่มีข้างล่างไม่มีข้างบน ไม่มีเราไม่มีเขารู้เฉยๆเราบัญญัติตรงนี้ว่าเป็นความเป็นพระอรหันต์ นี่ที่ที่ที่เน้นว่าความเป็นไปเป็นมาของคำคำนี้นะว่าทำไมรู้ซื่อๆสำคัญแต่ท่านในบาลีท่านใช้คำว่าสักแต่ว่ารู้ ก็คือว่ารู้เฉยๆนะรู้ซื่อๆนะสักแต่ว่ารู้ ก็ปรากฏว่าพอได้ฟังแค่นี้แปลเข้าใจเลย เข้าใจแล้วก็ขอบวช พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้างั้นเธอไป หาผ้ามาเพราะสมัยนั้นไม่ได้มีผ้าอยู่ทั่วไปแบบทุกวันนี้นะ ต้องไปหาตามกองหยาเยื่อกองขยะตามป่าช้าที่เขาทิ้งผ้าขาวเวลาเขา ไปปลงศพนะผ้าห่อศพ พระในสมัยนั้นก็เรียกว่าเอาผ้าเหล่านี้มาทำเป็นจีวรเรียกผ้าคลุกฝุ่นเรียกปังสกุลปังสุแปลว่าฝุ่นปังสกุลจีวร ผ้าที่คลุกฝุ่น จีวรในสมัยนั้น ก็ปรากฏว่าไปกองขยะแห่งหนึ่งกำลังค้นหาเศษผ้าอยู่เพื่อที่จะเอาไปเย็บเป็นผ้าห่มเป็นจีวร ในช่วงนั้นเป็นช่วงเช้าชาวบ้านก็ปล่อยวัวควายออกจากแหล่งจากคอกเพื่อจะไปกินหญ้า มีวัวอยู่เจ้าเจ้าหนึ่งก็คือมัน ออกจากแหล่งหลักคอกมาทุกครั้งหนึ่งจะต้องวิ่งไปที่กองขยะเพราะไปได้กินตรงนั้น ปรากฏเป็นวัวแม่ลูกอ่อน พอไปถึงกองขยะทีนี้พาหิยะก็กำลังค้นหาผ้าอยู่ ปรากฏว่าลูกวัวเนี่ยก็เข้าไป ลูกตัวเล็กๆนะเข้าไปดมไปชิดไปอะไรไป แล้วลูก เล่นก็ให้น่ารักมันเลยที่แน่มันเห็นก็นึกว่ามีคนจะมาทำร้ายลูกมันมันก็วิ่งขวิดอย่างแรง ก็ปรากฏว่าพาหิยะก็สิ้นชีวิต ทันที ทีนี้คนก็ เกิดสงสัยพระพุทธเจ้าบอกกับพระทั้งหลายที่ไปบิณฑบาตว่าคนคนนี้เข้าถึงธรรมแล้วนะแต่ได้ข่าวมาตามหลังมาบอกว่าคนที่ฟังธรรมเมื่อกี้ตายแล้วถูกวัวขวิดตาย ก็เกิดสงสัยกันว่าทำไม มีบุญบารมีบรรลุถึง ธรรมขั้นสูงสุดถึงพระอรหันต์แต่ทำไม อายุสั้นขนาดนี้ไปทำกรรมอะไรมา แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็เล่าเรื่องอดีตชาติของคนคนนี้อีกยาวว่าเคยเป็นเกิดเป็นลูกเศรษฐีเป็นเพลย์บอย ในชาติหนึ่ง แล้วก็เที่ยวไป ข่มขืนชำเราลูกชาวบ้าน โดยที่ไม่ รู้จักบาปกรรมนะ <coughs> ทีนี้มีอยู่รายหนึ่งนี่พอไปข่มขืนชำเราลูกชาวบ้านแล้วเขาก็เลยอาฆาตเอาคือหมายฆ่าข่มขืนแล้วฆ่าอย่างสมัยนี้ ตอนที่ฆ่าใกล้จะตายเนี่ย <coughs> ไอ้คนคนนี้ก็เลยอธิษฐานว่า เกิดภพใดชาติใดฉันก็จะได้ฆ่าแกแบบที่ฆ่าฉันนี่แหละ เพราะฉะนั้น คนสองคนนั้นก็เลยจองเวรจองกรรมกันมาตลอดถึงมาชาติสุดท้าย ผู้หญิงคนนั้นมาเกิดเป็นวัวลูกอ่อนแล้วพาหิยะก็มาเกิดเป็นเนี่ยพาหิยะเนี่ย ก็มาเจอกันก็ได้ฆ่ากันอันนี้คือ วิบากกรรมของท่าน เพราะฉะนั้นท่านเป็นคนต้นตอที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงกับว่ารู้ซื่อๆนี่แหละรู้สักแต่ว่ารู้คือรู้เฉยๆนะ นี่เป็นที่มาเพราะฉะนั้น โยมบางคนเข้าใจว่าเอ๊ะก็ไม่น่าจะมี ความสำคัญอะไรรู้ซื่อๆใครก็รู้ได้ใช่ไหม <coughs> จะไม่สำคัญขนาดนั้นเลยอันนี้มาก็เลยกล่าวถึงที่ไปที่มารับรองว่าคำคำนี้มันมาอย่างนี้นะมีประวัติมาอย่างนี้นะ แต่จะรู้ซื่อๆแบบไหนเนี่ยเราจะได้ศึกษากัน ต่อไปนะ งั้นวันนี้พระอาจารย์ท่านก็ได้เปิด สถานที่เราได้ใช้และเปิดประเด็นให้เราได้ทราบว่าที่เรามาปฏิบัตินะที่ตอกย้ำที่มาได้กล่าวตอนบ่าย ว่าเราจะมาปฏิบัติตัวเพื่อรู้ซื่อๆรู้แล้วพอใจก็ไม่ซื่อรู้แล้วไม่พอใจก็ไม่ซื่อ รู้แล้ว เฉยๆรู้แล้วซื่อๆที่ได้บอกประเด็นว่ารู้เพื่อพอใจไม่พอใจแล้วก็เฉยๆรู้เฉยๆแต่รู้เฉยๆแบบไม่รู้มันกลายเป็นโมหะราคะโทสะโมหะใช่ไหมแต่ ถ้าเราไปรู้ว่าขณะนี้จิตเรารู้เฉยๆนะเข้าไปรู้ตรงนี้อีกทีนึงจากโมหะมันเปลี่ยนเป็นปัญญา เพราะฉะนั้นตัวที่จะเข้าไปรู้รู้ซื่อๆเฉยๆก็คือตัวสติสัมปชัญญะ นั้นตัวแปลงที่สำคัญที่จะไปรู้ความ รู้ที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้รู้ถึงความซื่อๆที่มีในกายในใจเนี่ยมันมีเป็นส่วนใหญ่ซึ่งถามในตอนกลางวันว่าวันวันหนึ่งที่ความรู้สึกพอใจไม่พอใจกับความรู้สึกเฉยๆเนี่ยอันไหนมีมากกว่า โยมตอบว่าไง ใช่ไหมความรู้สึกเฉยๆเนี่ยมันมากกว่าไม่มีใครที่จะดีใจตลอดเวลาหรือเสียใจตลอดเวลาดีใจก็แป๊บหนึ่งมันก็หาย เสียใจแป๊บหนึ่งก็หายแต่ไอ้ความรู้สึกเฉยๆนี่มีมากกว่ายาวกว่าแต่เราไม่รู้ แต่บางคนที่รู้บ้างไม่รู้บ้างคนนั้นก็จะจิตก็เป็นสมาธิได้ง่ายปัญญาก็จะดี นะ ดังนั้นในแง่ภาควิปัสสนาแล้วเราจึงมาทำความรู้จักคำคำนี้ให้ชัดลงไปอีกก็คือจะต้องมารู้จักตัวรู้สึกเฉยๆเนี่ยให้ชัดขึ้น มีอะไรมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ เราห้ามมันไม่ได้ไม่ให้เกิดกระทบห้ามมันไม่ได้ที่จะให้เกิดได้รู้ได้เห็นได้พอใจไม่พอใจแต่เราสามารถทำความรู้จักกับมันได้รู้วางใจเฉยๆกับมันได้นะเขามาด่าเราเขามาว่าเราก็รู้สึกเฉยๆรู้ซื่อๆในสิ่งที่เราได้ยินนะแต่ถ้าหากว่า เราไม่มีสติสัมปชัญญะเมื่อได้ยินเขาด่าเขาว่าเขานินทาปั๊บเนี่ยมันก็เกิดความพอใจไม่พอใจแล้วไม่ซื่อแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้แต่คนไหนที่ถูก กระทบ ในฝ่ายที่ดีก็จิตก็ยังเฉยๆอยู่ไม่ฟู และขณะเดียวกันกระทบในทางที่ไม่ดีก็จิตก็ยังเฉยๆอยู่ไม่แฟบเราเรียกไม่ฟูไม่แฟบไม่ขึ้นไม่ลงนั่นแหละภาวะที่จิตอยู่ซื่อๆนะเพราะฉะนั้นในช่วงภาคปฏิบัตินิทนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องนี้นะ จากนี้ไปหลวงพ่อจะพาเดินจงกรมสักพักหนึ่ง แล้วก็คุณ มนคุณอุ้มโยมสุพรกับฝรั่งอีกสองท่าน ไปพากันปฏิบัติข้างบนหรืออาคารนั้นก็ได้ นะพากันปฏิบัติเพราะถึงช่วงนี้หลวงพ่อจะแนะนำทำความเข้าใจกัน นะหลวงพ่อขี้ขะขี้เกียจไป เล็งทั้งสองภาษาจะเหนื่อยนะเพราะนั้นพาเขาปฏิบัติแล้วเขาไม่เข้าใจกันก็ทำความเข้าใจ
หลวงพ่อคะหรือว่าวันนี้ปล่อยเขาพักดีคะเห็นเขาวันนี้เขาเดินไปมา
เลย
ค่ะ
งั้นให้เขาพักก่อนก็ได้เนาะโอเคไป พวกเราลุกขึ้นยืน